สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับเมื่อนี้ผมกับสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งหมากตำเต้าคือเก่า ครับ เป็นหมากตำเต้าพันธุ์ บ่ใหญ่ปานใดครับพันธุ์ใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ใหญ่เพราะว่าเนื่องจากว่า สภาพอากาศบ่ดีเนาะครับเนาะก็ได้สำนี้นะครับ แต่ก็ว่าเอิ้นว่าเป็นพันธุ์กลางก็ได้ครับลูกก็สิบ่พอดีพอดีนะครับแล้วก็ เครือหนึ่งก็สิได้บ่หลายครับโดยเฉพาะเครือนี้ก็ได้อยู่เจ็ดลูกนะครับแต่ว่าลูกไร่ที่สารคามทำได้เยอะอยู่นะครับก็พอเราได้ลูกอย่างนี้แล้วครับดูวิธีการแก่ของเขานะครับมันแก่แล้ว เราก็เอามาเจาะรูเพื่อที่จะแช่น้ำเอาเมล็ดข้างในออกนะครับนั่นคือกรรมวิธีดั้งเดิมผมคิดว่า น่าจะมีกรรมวิธีเดียวนะครับหรือบางคนอาจจะเจาะก้นเอาออกแล้วอุดอันนี้มันก็อาจจะมีรอยเชื่อมรอยอะไรนะครับอย่างที่ผมทำนี่ฝรั่งงงนะครับฝรั่งงงเขาบอกโอ้โห ว้าวโอ้ my god ข้างในเอาออกได้อย่างไรนะครับเดี๋ยว ผมจะพา เอฟ ซี ไปดูวิธีการเอาข้างในออกนะครับเนาะเดี๋ยวเรา ตามกันไปเลยครับ เมื่อนี้เขากับซีมา ล่าหมักตำเต่าเนาะครับเนาะหลังจากที่เขาเอาน้ำเต้ามาแช่ไว้แล้วเกือบ เกือบเกือบยี่สิบวันนะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี จมปลอปลอสีขาว ส่วนสีขาวนี่ เอามาจากสาคามตัวนี้ยังบ่ได้ ยังบ่ฮอดยี่สิบมือหกสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนั้น เป็นหมากตำเต้าที่อยู่ในข้างนะครับที่เหลือสองสามหน่วยนะคือมันเน่ามันบ่แก่นะครับแก่กับบ่จีหมากนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมา สั่นนะครับสั่นไปตากแดด เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งวิธีการครับ เฮ็ดได้สิเอาได้ละบัดนี้ ลงน้ำอยู่บ่เฮ้ย สิเปียกอยู่บ่มื้อนี้นะ ฮะ ไหม สิลงน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ บ่ สิลงน้ำอยู่บ่นี่ ลงนี่นะ บ่ได้ลง โอ้ยเฮ้ยคนสิเอามาตั้งเต้าได้ ฮะ โอ้ ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี หนึ่งกระสอบ เนาะเฮากะสิมา ปลาขึ้น <coughs> ฝนตกปลาบืนเนาะ เฮากะสิมาสั่นเอาครับ สั่นเอามาเต้าถามว่าเหม็นบ่เหม็นครับ เหม็นแห้งบ่แห้งครับ นี่คือน้ำเต้าเฮา มีแต่หน่วย สวยๆครับผมผม นี่เบิ่งเนี่ยมันกับเต้ามีตัวหนึ่งงามๆนะครับ ก็ สิทับการสั่นครับ เอฟ ซี สั่นเพื่อจะไป เอาไปตากแดดอีกรอบนะครับ ยังไม่เสร็จ พอเขาสั่นเนี่ยในกะสิออกไปน้ำครับ เปลือกกะสิออกน้ำ สิ่งสกปรกข้างในก็จะออกไปด้วยนะครับใครวิธีเขย่า ยี่สิบ กว่าวันนะครับเนาะ ข้างในของเขาก็ จะออกเกือบหมดนะ ประมาณ ฮะ หักอยู่ แต่ว่ามันหัก ฮะ ปลาขึ้นเต้นผมก็จะเขย่า หวานไปแถวนี้อันนี้คือลูกที่เราหวานแถวแถวนี้ได้ รอบนี้ก็ได้อยู่ ถ้ามันไม่เน่าก็จะได้เยอะอยู่ครับนี่พอดีมันเน่า นะครับ น้ำเต้าเรามันเน่า ครับผม เอฟ ซี ก็ มาถึงแล้วครับ น้ำเต้าของเรา ที่เราไปทำมานะครับเอาแบบ ที่ผมบอกฝรั่งว้าวนะครับฝรั่งว้าว ที่ว้าวก็คือพอเป็นอย่างนี้ฮะ เอฟ ซี ผมจะให้ดู นี่ฮะน้ำเต้า น้ำเต้าสวยๆเลยนะครับน้ำเต้าสวยๆนี่ นะครับ ที่ฝรั่งว้าวนะครับนี่เราจะให้ดูข้างใน รูของเขาใช่ไหมครับนะ ฝรั่งว้าวว่ามันออกได้อย่างไร นะครับมันออกได้อย่างไร กรรมวิธีของเราก็คือที่ผมทำคือไปแช่น้ำและเขย่าเขย่า ตรงข้างนอกมันจะไม่มีรอยเชื่อมมันก็จะมีแต่ลูกน้ำเต้าอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถือว่าสวยงามนะครับน้ำเต้าอย่างนี้ เอฟ ซี แล้วก็เรามีเมล็ดพันธุ์ที่เขย่าออกจากลูกนี้ส่งให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับเป็นชุดเป็นชุดนะครับท่านไหนอยากลองปลูกปลูกไปสวยงามตามบงตามบ้านนะบงหน้าบ้านได้นะครับแล้วก็เป็นพืชมงคลด้วยนะครับสำหรับน้ำเต้าโดยเฉพาะชาวจีนนะครับหรือว่าชาวไทย เชื้อสายจีนนะครับต้องมีน้ำเต้าไว้โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนิด ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ